อันนี้คือป่ายางนาที่เราเก็บทุกปีเนาะ
ครับปีนี้เริ่มนะครับ เปิดฤดู
แล้วคันนี้เราไม่แน่ใจว่ามันออกไหม เราก็เลยขับรถมาดูเพื่อนๆ ดูนี่ดูรถ ดูรถ แล้วก็ดูเดินลงมาปุ๊บเพื่อนๆดู
เนี่ยครับมันอยู่ข้างรถเลย
ดูค่ะ
นี่
นี่ค่ะ พี่น้อง
นะครับ
นี่ เห็ดถ่าน
อุปกรณ์
นี่ค่ะ
เก็บเลย
เออ เก็บเลย แล้วก็บ่มีอย่างมาจากอย่างเด้อ
อุปกรณ์เราก็ไม่มีอะไรครับ เพราะว่าเรามาแต่ตัวจริงๆนะครับ
<laughs> ได้ตะกร้าอยู่หลังรถ
นี่ครับ
กับมีดไหนดูมีดสิ
นี่
มีด <laughs> อ่ะเก็บให้เพื่อนๆดู
ครับ
อันนี้คือเห็ด ถ่านนะจ๊ะทุกคน
นี่ครับบอกเลย
โอ้ยดอกแหลกงามงามพี่น้อง
ครับ
เอาบาทที่นี่ข่อยว่าได้เมียบ้านจำข่อยว่าสิมาซองพะนะพี่น้อง
แค่มาขับรถเล่นๆนะครับ
เออเอาโอเคโชว์สองดอก
งั้นก็ไปกันเลยดีกว่า
ไปเก็บเลยจ้ะ
ครับ
นี่ค่ะเพื่อนๆเพื่อนบอกว่ามันถือฝนมันชะงักพะนะค่ะ อันสองมือที่แล้วมันอันนี้หลายพะนะเพิ่นว่ามันออกหลายพะนะ มึงดูผลอีฉันยังพอเสยอีฉันเข้าใจว่ามันห้องก็งอกเด้อจ้ะเด้อนี่ บ่แม่นมันชะงักดอก มันห้องก็ออกจ้ะนี่ เรารู้สึกว่าเจออีกดอกหนึ่ง นี่ค่ะ นี่เห็นปะ นี่เพื่อนๆกำลังดอกหน่อยๆซ้ำห้องก็ออกคักๆแน่ๆพี่น้อง บ่แม่นว่าชะงักดอก นี่ออกอีกแล้วว่ายังไง เนี่ย นี่ค่ะ ไปเพื่อนๆได้หลายดอกเลยดิจ้ะนี่ ได้หลายดอกเลยเด้ นี่ไงเพื่อนๆเจอแล้ว ดอกสวยด้วยนะ นี่ไงเพื่อนๆ ก็ยังออกอยู่นะคะกำลังเพิ่งออกด้วย มันจะออกเรื่อยๆนะค่ะเห็ดถ่าน จะออก 3-4 วันติดนะคะเพื่อน นี่ค่ะเพื่อนๆอีกดอกหนึ่งจ้างามงาม อ่อนๆเลยเด้ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเมืองทอง ถ้าโดนสัมผัสแล้วเขาจะผิวเปลี่ยนเป็นสีดำนะคะเพื่อนนะไม่ต้องสงสัย ไป ถ่านยักษ์แม้มันเป็นเห็ดถ่านน้อยแหม
มันอยู่ได้หน่อยนึงเนาะ
นี่แมนมันจะ
นี่เนี่ยน้องยุ้ยเลยเห็นแล้ว
หันเห็นไหมล่ะ ก็บอกว่าแค่นี้มันก็เกิดแล้ว
นี่ นี่
เจอพี่ๆเขานะคะเพื่อน
น้องยุ้ยต้องหามันอยู่ใหม่ๆหน่อยๆเอื้อยแล้วว่านั่น
นี่เด้อ ใบใหม่หน่อยๆมันก็อยู่แล้ว ไม่เห็นเห็ด
แม่เพิ่นเก้าขาใดออกเพื่อนเพิ่น
<laughs> ไม่จริงๆเราแค่ปรับจุดโฟกัสนิดเดียวแค่นั้นแหละเราเรียนรู้มันว่ามันอยู่ยังไงก็จบแล้ว
หรอ
เนี่ยแล้วถ้ามันอยู่บางทีมันอยู่ติดกันเลยนะ
เราว่ามันออก
ห้ามบอกปื
ตา
ด
ย
แต่เอาเก็บแม่ เร็วๆ
ให้เอื้อยเอารอด
เออเก็บเอา
จริงเหรอคะ
ไม่ จริง ดูจะหงายท้องให้ดูหน่อย อุ้ยท้องขาวๆผอมแต่ว่ามีปวกจอวะกินได้คือเก่าไป
แม่น
หงายหงายหนาให้เบิ่งแน่หงายหนางามๆให้เบิ่งแน่โอ้ยปวกกัดขาเสียดายเนาะ
น้องเกียร์ทั้งหุ่น
นี่เห็นไหม
มาเต็มถังแล้วมั้งเงียบเลยน่ะ
เก็บอักเอาเฮ็ดบอกเพื่อนนั่นเออนี่ค่ะเพื่อน
น้องหุยเต็มถังยัง
แอบเก็บอยู่คนเดียวเลย นิ่งเยอะ
มานี่มานี่บอกให้มานี่
มาอยู่กับพี่เขาใจดีนี่
นี่นี่ นี่นี่นี่โอ
บานนี่เขายิ่ง้กันที่ละเอื่อยบานนี่โอ้ย
ย โอ้ยน้องตั้งสามดอกเห็นบ่เปิดไปเปิดมาพุ่นล่ะ พุ่นล่ะ
อำเภอน้ำยืนติดชายแดนเลยค่ะ
โอ้ ย นี่ นี่ดอกหนึ่งจ้ะ โอ้แต่ว่าเถาแล้วเด้อพี่น้องดอกนี้เด้อแต่ว่าก็ได้อยู่จ้ะ อันฝนมันตกเด้อพี่น้องเด้อที่มันดอกบ่งามบ่หยังนี่จ้ะ ไป เพื่อนๆจ้ะเห็ดโคกดอกแรกจ้ะ เห็ดโคกหรือเห็ดทานแล้วนี่เห็ดโคกเห็ดโคก ชึบ นี่เห็ดโคกจริงๆด้วยเพื่อนๆนี่ค่ะดอกงามเลย นี่จ้ะ ดอกงาม เพื่อนๆเห็นเห็ดบ่จ้ะ นี่เด้อ เห็ดโคกวะค่ะ ดอกใหญ่จน นี่ค่ะอีกดอกนึง ใหญ่หลายโอ้ย นี่นะ อลังการไหม ใหญ่ไหม
ใหญ่
สองดอกค่ะเพื่อนๆนี่จ้าเพื่อนๆน่าจะดอกงามอยู่มีดอกเดียวหรอ เอ้ยแดงน้ำหมาก หมายเดิมเราเลยนี่ค่ะ บี จะขึ้นลาเหรอ กินได้บ่หรอนี่จ้าเพื่อนๆ เห็ดทาน ดอกงามๆอยู่นะอ่อนๆอยู่นะ ไอ้ดอกนี้สวยจ้า ดอกนี้งามอยู่นะ นี่เด้เพื่อนๆ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อ่อนอยู่นะดอกเนี้ย ตัดขาเลยดูแล้วมีตัดขาเพิ่นโอ้ หักขนาดเพื่อนๆ มึงเนี่ย อ่อนๆอยู่จ้ะ เห็ดทาน นี่ไงหนึ่งดอกจ้าเคี้ยกระเด็นแหม่เพื่อน อุ้ยงามงามเด้เพื่อน เคี้ยกระเด็นไปหน่อยนึง เอาขี้ดินออกก่อน เพื่อน นี่คือดอกอุ้ยมีหลายดอกความอ่ะ อุ้ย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  โอ้ยอย่าหักแม่ล่ะ อุ้ยเพื่อนๆมีสองดอก นี่แหม มีสองดอกอยู่แหม มา นี่ไง หนึ่งดอกจ้า งามๆอ่อนๆเลย อ่อนมาก นี่ก็พ่อแล้วน้อง <laughs> เนี่ยโอ้ยขาหักซ้ำโอ
ดอ้กใหญ่อยู่ว่ะ
ย ดอกน่ารัก ดอก
อ๋อนี่นะ
ใช่เหรอ
เห็นละนี่
นี่ไง
เห็นยังนี่
เห็นไหมล่ะนี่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 
เอาเลยเอา
เขาบ่ต้องย่างไปไกลเลยเดี๋ยวน้องอยู่
บอเข้าหาอยู่เท่านี้ก็พอแล้ว
ที่จริงเนี่ยถ้ามันตอนที่มันเกิดมาเหอะหาแถวเนี้ย
เนี่ยพรุ่งนี้หนูมาเลยลูกเชื่อพี่
เนี่ยถ้าแดดดีอย่างนี้นะ
เนี่ยถ้ามันออกงี้นะพรุ่งนี้หนูมานะพี่ไม่รู้พี่จะได้มาบอกพรุ่งนี้
พรุ่งนี้มาเนี่ยเก็บเฉพาะแถวนี้แหละไม่ต้องไปไกลหรอกเพราะเนี่ยตรงนี้เลยรวมแหล่งรวมมันเลยล่ะ
เนี่ย อุ้ยงามๆอ่อนๆจ้ะ
เก็บแล้วนี่เนาะ
อุ้ยดูดิดอกใหม่ๆเลยอ่ะอุ้ยอ่ะเอาทับ
เหยียบไปหลายเลี้ยงมันเนี่ย
นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหม นี่ค่ะ อุ้ยทำอะไรเพราะนี่อยู่นี่มีไหม นี่ เห็นไหมคะ ดอกอ่อนๆเกิดใหม่ด้วยเลิศ นี่จะเพื่อนๆเห็ดหยังนอกบาทนี่ เห็ดโคกหวาหรือว่าเห็ดทาน อู้เห็ดโคกจริงๆด้วยเห็ดขาวดินพี่น้องนี่ค่ะ อู้ยดอกอ่อนๆเลยจ้ะ ออกใหม่ๆเลย อู้ยดอกงามค่ะอ่อนๆจ้ะ
กำลังอ่อนๆเลยหน่อยเนาะ
เออนี่ไหมเดี๋ยวต้องทองขาวๆเลยอ่ะเนี่ย ดอกแบบงาม
เขาเคลียร์จนเมื่อย
<laughs> นี่เด้เพื่อนๆอีกดอกนึง อ่อนๆเลยจ้า เห็ดทานงามๆเลย โอ้ยเนาะ หนูเห็ดบัวเดียวมาเรามาดูด้วยกันนะว่าใช่เห็ดไหม เพื่อนๆแม่นี่ดี นี่ค่ะกำลังดอกอ่อนๆเลยค่ะพี่น้อง พี่น้องจ๋าดอกอ่อนๆเลย นี่ค่ะ เห็ดทานอ่อนๆพี่น้อง ออกไหมนี่ออกไหมเบิ้งจังไดเบิ้งทองนี่ค่ะ อันน่ะ นี่อีกจ้ะพี่น้องโอ้ยเหยียบแตก เหยียบแตกเหยียบแตกโอ้ยเสียดายแท้ นี่อีกดอกนึง นะคะเพื่อนๆ3ดอกงามๆนะจ๊ะเก็บรัวๆเลยเด้อเพราะว่าคนหลายเด้อค่ะพี่น้อง คนหลายแห้งเด้อค่ะมันนี่เด้อ พี่เด้ออีกดอกนึงเด้อจ้ะเดี๋ยว เห็นไหมจ้ะ นี่โอ้ยขา โอ้ยเนาะ เหยียบซะเนาะ พี่ค่ะโอ้ยเพื่อนๆมาพี่ มาพี่มาพี่มาพี่ อย่าปากอย่าปากอย่าปาก พี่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  เห็นปะค่ะ เอาหักซ้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ยตาย หักซ้ำ นี่ค่ะตรงนี้ได้ 3-4 ดอก นี่ค่ะ เพื่อนเห็นเห็ดบ่ 1G ตัวนี้เป็นขาวดินนะคะดอกใหญ่ที่เราเคยเก็บเนาะนี่ค่ะ เพื่อนอีกดอกหนึ่งอยู่ใกล้ๆกัน บือดอกงามเกิดใหม่เลยจ้ะ หมู่บ้านน้องเพิ่นเคลียร์จนมาเนาะ โอ้ตุ๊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  เพื่อนๆ นี่ก็ดอกงามอยู่เด้อจ้ะ นี่ค่ะ เพราะมันเกิดใหม่เนาะ มันก็งามคือว่าล่ะค่ะ ดอกอ่อนๆ แต่ว่ามันดอกบ่ใหญ่เด้อค่ะ ป่านี่บ่เคยดอกใหญ่จักเทื่อดอก ดอกน้อยๆ แต่ว่าผัดกะเพราอร่อยมาก นี่ค่ะเพื่อนๆ อีกหนึ่งดอก งามๆ ตัวนี้เป็นเห็ดขาต่ำนะคะ หรือว่าเห็ดครก พี่น้องจ๋า คำว่าเห็ดใครเห็ดมันมีอยู่จริงค่ะพี่น้อง มึงดูนี่ เพื่อนๆดูนี่นะ ดูรถ แล้วก็ดูเดิ่นที่คนเดิน คือทุกคนมาจะต้องมาตรงนี้นะคะ แล้วเมื่อกี้คนอยู่เป็น 10 <laughs> ย่างกลับมาสิขึ้นรถเมือบ้านพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เอา มีคนมาถ่ายรูปนำบาดนี่ ถืกหัวบ่พี่น้อง นี่แหละ อ่ะ ขุดให้แน่จ้ะ คำว่าเห็ดไผเห็ดมันเนาะ มันมีอยู่จริงเว้ยพี่น้อง ขุดเลิกๆเด้อ ขาใหญ่ เห็ดปวกดอกเดียว <laughs> เตียกหัวบ่พี่น้อง เตียกหัวเนาะ ย่างเซินกันอยู่เป็น 10 แหมเมื่อกี้นะ คือลงรถทุกคนจะจอดรถตรงนี้ แล้วก็ทุกคนก็จะยืนอยู่ตรงนี้แหละค่ะ กลับทุกคนก็จะมาวนอยู่ตรงนี้ เอาลึกๆก็พอ เออ เห็ดปวกเดียว ปื๊ด กำลังอ่อนๆ เบิ่งท้องดู เบิ่งท้อง เอาท้องให้เบิ่งแหน่ พุ่นน่ะ พี่น้อง บื้อ ไปจ้า